อ่ะเด็กๆเล่นอะไรกันคะ
ชิสเตอร์
คริสตัลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่วันนี้เราจะมาเล่นเม็ดคริสตัลกันนี่นี่นี่
ใส่เนี้ยเหรอ
อันนี้เราแช่น้ำไว้แล้วนะ เนี่ยดูสิเนี่ย
ไม่ใหญ่ขึ้น
เราแช่น้ำไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดพวกนี้มาใส่ใส่ลูกโป่งนี่แม่ออยทำเอาไว้
มันมี มันมีมันมีบางลูก
อันนี้แม่ออยทำเนี่ยเอาขวดมาตัดแล้วก็เอาลูกโป่งมาใส่ตรงปากขวด
มันมีบางลูก
มามา
เดี๋ยวเรา
ที่มันอันนั้น
เราจะขอทำแบบนี้
เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดเม็ดเม็ดพวกนี้มาใส่เข้าไปในในนี้เนี่ยใส่เข้าไปในนี้ อ่ะ อ่ะเด็กๆใส่เข้าไปซิอ่ะลูก อ่ะ
หลงย่างแบบ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ใส่เข้าไปแล้วเราก็ เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกโป่งเนี่ยมาบีบบีบดูว่ามันจะเหมือนที่เขาขายกันไหม นี่นี่นี่ใส่เข้ามาแล้วใส่เข้ามาแล้วนี่นี่นี่ทุกคนนี่
ลูกลูกโป่งได้มาจากรูบิกสเกล
อ่ะช่วยกันใส่ ช่วยกันใส่ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่เคยก่อน โอ้ย
แหม เดี๋ยวคราวหน้านะคลิปหน้าเดี๋ยวแม่ออยจะซื้อเยอะๆมาทำคนละลูกไปเลย โอเคไหม
ซื้อมา
ทำคนละลูก
ห่าน
หกอัน คนคนละสามอัน
เออ อันนี้แม่ออยซื้อเป็นกระป๋องมานะกระป๋องอันละสิบบาท
กระป๋องละสิบบาท
แต่มันเป็นลูกลูกเล็กลูกกลางผสมกันเนี่ย
แต่คือ
เนี่ยแบบเนี้ย
แต่แต่มันมีลูกใหญ่ด้วยแต่มันแตกไปแล้ว
อ่ะมันมันมันล้นแล้วลูกมันล้นแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาออกก่อนมันได้ไม่เยอะลูกมันล้นเกินไป
เฮ้ย ใส่อีกใส่อีกใส่อีก
อ่ะเอาออกก่อนอู้มันจะเต็มขวดได้ยังไงล่ะลูกอ้าว เออเนี่ยมันได้แค่นี้ เนี่ยมันได้แค่นี้นี่ อุ้ยพอบีบมันก็ขึ้นมา <laughs> พอบีบมันก็ขึ้นมา
ใช่
อ่ะเดี๋ยวก็เอาเอาออกแล้วก็มัด นี่ได้แล้วนี่ นี่นะมันก็บีบดึงดึงออกมาเนี่ย อืม เออ นี่นะบีบบีบเข้าไป ปิ้ง
นี่มัน
น้อยแล้วเดี๋ยวต้องซื้อมาใหม่
อันนี้ทิ้งนะเซียน
น้อยเกินไป
ฮะ
มีเศษผมด้วย
ป๊าป๊าทิ้งนะ ไม่ทิ้งเหรอ
อ้าวปลาเลยเหรอ <laughs> กระเด้งไม่ได้ด้วย โอ้โหเตะบอลไปนู่นเลย
ชนะแล้ว
<laughs> เอาไป ไปบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะอ่ะพี่เซมบ๊ายบาย
เล่นแล้ว
อ่ะบีบเล่นอ่ะบีบเล่น
บิด
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าซื้อลูกใหญ่ๆเลยนะ
เกี้ยวเกี้ยว
พอแล้ว
อันนี้มันแช่มาหลายวันแล้วมันก็เลยเละเทะไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าซื้อมาใหม่คลิปหน้าซื้อมาใหม่ ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฮิปฮิปฮิป